วงกลมเหมือนวงล้อเส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน วงกลมเหมือนวงล้อเส้นโค้งงอมาชนกัน สี่เหลี่ยมสี่เส้นนั้นเรียงต่อกันเหมือนประตู สามเหลี่ยมเส้นน้อยกว่าช่างแปลกตาลองวาดดู เด็กๆเฝ้ามองอยู่จึงได้รู้แตกต่างกัน ค่ะสวัสดีค่ะเด็กๆกลับมาพบกับคุณครูตุ๊กตาในวิชาศิลปะกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะวันนี้ค่ะเริ่มด้วยเพลงรูปทรงนั่นเองมีรูปทรงอะไรบ้างคะเด็กๆใช่แล้วค่ะเด็กๆมีรูปทรง วงกลมใช่ไหมคะวงกลมเหมือนวงล้อเส้นโค้งงอมาชนกันเหมือนกับที่เด็กๆได้วาดดวงอาทิตย์ได้วาดใบหน้าของเด็กๆไปเมื่อครั้งก่อนใช่ไหมคะใช้รูปทรงวงกลมค่ะต่อมาค่ะ สี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมมีสี่เส้นมาต่อกันเรียงต่อกันเหมือนประตูค่ะ ต่อมาค่ะ สามเหลี่ยมใช่แล้วค่ะเด็กๆสามเหลี่ยมเส้นก็จะน้อยกว่าสี่เหลี่ยมใช่ไหมคะเหมือนกับอะไรนะเด็กๆจำได้ไหมคะ เหมือนกับใบของเรือใบที่เด็กได้ประดิษฐ์ ใช่แล้วค่ะเหมือนกับ เรือใบที่เด็กได้ ประดิษฐ์ไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วใช่ไหมคะเด็กๆจำได้ไหมคะเรือใบที่เด็กๆประดิษฐ์ไปก็เป็นรูปทรงสามเหลี่ยมเช่นกันค่ะเดี๋ยวนะคะเด็กๆคะต่อไปนี้เราจะมาเริ่มกันแล้วค่ะให้เด็กๆหยิบอุปกรณ์หนึ่งชิ้นก่อนที่อยู่ในถุงนี้นะคะชิ้นนี้ค่ะชิ้นที่มีความ แปลกไหมคะเด็กๆคะเอ๊ะเขาเป็นอุปกรณ์ในการประดิษฐ์งานศิลปะได้อย่างไรเอ่ย ใครรู้จักบ้างคะ ชื่อว่าอะไรคะ ใครเคยเห็นบ้างที่บ้านของใครมี ที่บ้านของทุกๆคนต้องมีแน่ๆเลยใช่ไหมคะเพราะว่า เขามีชื่อว่า ฟองน้ำใช่แล้วค่ะฟองน้ำอยู่ที่ ห้อง ครัวใช่ไหมคะอยู่ที่อ่างล้างจานนั่นเองใช้สำหรับล้างจานล้างแก้วใช่ไหมคะเดี๋ยวเด็กๆลองดูซิว่าเด็กๆได้ฟองน้ำสีอะไรกันไปบ้างนะคะจะมีด้านหนึ่งค่ะที่เป็นสีเขียวเหมือนกันหมดทุกคนเลยนะคะพูดตามคุณครูนะคะ สีเขียวค่ะฟองน้ำ ด้านหนึ่งจะมีสีเขียวเข้มด้วยนะคะสีเขียวเข้ม ฟองน้ำแต่ละชิ้นมีรูปทรง กี่เหลี่ยมคะเด็กๆสี่เหลี่ยมใช่แล้วค่ะสี่เหลี่ยมค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเด็กๆได้ฟองน้ำสีอะไรกันไปช่วยคุณครูตุ๊กตาตอบด้วยนะคะ อ่าสีที่หนึ่งใครได้สีนี้คะ สี สีชมพูถูกต้องค่ะเก่งมากค่ะต่อไปใครได้สี สีฟ้าใช่แล้วค่ะเด็กๆสีฟ้าค่ะ สี สีเหลืองใช่แล้วค่ะเด็กๆสีเหลืองค่ะ ต่อไปค่ะ สี เขียวอ่อนค่ะสีเขียวอ่อนๆนะคะสีเขียวอ่อนต่อมาค่ะ สีนี้เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย สีม่วงใช่แล้วค่ะเด็กๆค่ะสีม่วงค่ะและ สีสุดท้ายสีอะไรเอ่ย สีส้มใช่ไหมคะเด็กๆจะได้ฟองน้ำไปคนละหนึ่งชิ้นค่ะฟองน้ำจะมีสองด้านให้เราได้สัมผัสเด็กๆจะมีสีเขียวเข้มอ่ะเด็กๆคะลองสัมผัสสีเขียวเข้มก่อนค่ะสัมผัสคือการใช้มือแตะลงไป เอ๊ะเด็กๆลองกดดูนะคะสองมือของเด็กๆเลยค่ะ มือด้านหนึ่งของเด็กๆจะสัมผัสด้านสีเขียวเข้มและอีกมือนึงจะสัมผัสอีกด้านหนึ่งเดี๋ยวครูตาถามความรู้สึกเด็กๆก่อนนะคะ ด้านที่เป็นสีเขียวเข้ม เด็กๆลองลูบลองสัมผัสลองกดดูเด็กๆรู้สึกอย่างไรบ้างคะ แข็งหรือนุ่มเอ่ยด้านสีเขียวเข้ม ใช่แล้วค่ะแข็งนะคะแล้วก็ผิวก็จะไม่เรียบด้วยใช่ไหมคะเวลาเรากดหรือว่าเราลูบลงไปมาดูอีกด้านหนึ่งค่ะด้านหนึ่งของเด็กๆแต่ละคนนะคะ จะรู้สึกอย่างไรคะตอบคุณครูได้ค่ะ ใช่แล้วค่ะเด็กๆคะเก่งมากเลยนุ่มใช่ไหมคะแล้วกดไปมือของเราก็จะรู้สึกว่ามันนุ่มมากเลยแล้วมันก็มีผิวเรียบใช่ไหมคะด้านสีเขียวเข้มแข็งผิวไม่เรียบด้านสีอื่นๆเป็นยังไงคะนุ่มแล้วก็ผิวเรียบนะคะเด็กๆคะวันนี้เราจะใช้ฟองน้ำมาทำงานประดิษฐ์หนึ่งชิ้นค่ะจากฟองน้ำรูปทรง สี่เหลี่ยมค่ะถ้าพร้อมกันแล้วไปเริ่มลงมือกันได้เลยนะคะ เมื่อเด็กๆหยิบอุปกรณ์จากถุงออกมาแล้วนะคะ เด็กๆก็จะได้พบกับ กระดาษสีขาวรูปทรง รูปทรงสี่เหลี่ยมเหมือนกับฟองน้ำเลยใช่ไหมคะ แล้วก็ยังมีไม้ไอศกรีมอีกนะคะหนึ่งแท่งค่ะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งกันนะคะ ตกแต่งด้วย สีค่ะอะขอบ้านหนึ่งก่อนนะคะ แผ่นที่หนึ่งค่ะ ใช้สีเทียน สีไม้ สีชอล์กหรือสีอะไรก็ได้ที่เด็กมีอยู่ที่บ้านนะคะ ให้เด็กเลือกระบายตกแต่งไปได้เลยค่ะ หยิบสีที่เด็กชอบวันนี้เด็กๆอยากใช้สีอะไร ใช้หลากหลายสีเลยนะคะ คุณครูตุ๊กตาเลือกสีที่หนึ่งเป็นสีอะไรคะเด็กๆ เอ๊ะจะเลือกได้ตรงใจเด็กๆหรือเปล่านะ สีที่ครูตุ๊กตาใช้คือสีน้ำเงินค่ะ เด็กๆเลือกหยิบสีนะคะ มาระบายไปพร้อมกับคุณครูได้เลยนะคะ สีที่เด็กๆชอบได้เลยค่ะ สีที่สองของคุณครูตุ๊กตาเป็นสี สีชมพูนะคะ ต่อมาค่ะ ระบายค่ะ ใช้มือที่แข็งแรงของเด็กๆนะคะ ระบายสีตามความคิดสร้างสรรค์ของเด็กๆเลยค่ะ สีที่สามก็คือสี สีเหลืองใช่แล้วค่ะเด็กๆเก่งมากเลยค่ะ เอ๊ะเด็กๆเลือกสีอะไรกันบ้างนะ ตอนนี้คุณครูตุ๊กตาเริ่มไปสีที่สี่แล้วนะคะ ครูตุ๊กตาใช้สีชอล์กค่ะ สีชอล์กน้ำมันค่ะ ต่อมาค่ะ สี ต่อจากสีส้มก็เป็นสี สีเขียวใช่ไหมคะ สีเขียวเหมือนกับใบไม้เลย สีสุดท้ายเลือกใช้สีอะไรดีนะ สี ขออนุญาตใช้สีนี้นะคะ สี สีเหมือนกับลำต้นของต้นไม้ สี น้ำตาลค่ะ เมื่อเราทำผลงานแผ่นนี้เสร็จแล้วเราก็จะพักไว้ก่อนนะคะ ส่วนอีกแผ่นหนึ่งค่ะ เด็กๆจะสามารถใช้สีระบายก็ได้ หรือว่าจะวาดภาพของเด็กๆ แต่วันนี้คุณตุ๊กตาขอมีตัวเลือกอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ถ้าเด็กๆมีภาพของเด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ หรือภาพอะไรที่เด็กอยากติดลงไป เด็กก็จะปักติดลงไปได้นะคะ ถ้าเราไม่วาดภาพเองเราไม่ระบายสีนะคะ เราจะใช้ภาพของตัวเราก็ได้นะคะ อขอทากาวก่อนนะคะ ภาพของตัวเด็กๆเองค่ะ แล้วเราก็จะปะติดไปอีกด้านหนึ่งแบบนี้ค่ะ ต่อมาค่ะ เราจะปะติดสองชิ้นนี้ติดด้วยกันค่ะ ให้เด็กพลิกกระดาษเลยนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้กาวค่ะ กาวลาเท็กซ์สีขาวๆเหนียวๆนี่แหละค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยเด็กๆนะคะ ทาไปที่กระดาษแผ่นใดแผ่นหนึ่งค่ะ ทาลงไปเลยค่ะ กาวจะมีความเหนียวช่วยทำให้สิ่งของ ติดกันนะคะ ต่อมาค่ะ ไม้ไอศกรีม วางตรงนี้เลยค่ะ ค่ะ แล้วใช้กระดาษอีกแผ่นหนึ่งค่ะ แปะทับลงไปเลยนะคะ แล้วเราก็ใช้พลังฝ่ามือที่แข็งแรงของเด็กๆนี่แหละค่ะ กดลงไปได้เลยนะคะ ให้ทั้งสองด้านเขาติดกันเลยค่ะ ตรงนี้อยากต่อเติมอะไรสักนิดนึงไหมเอ่ย เด็กๆมีภาพของเด็กๆที่บ้านเด็กๆก็สามารถ ตัดแล้วติดลงไปได้นะคะ ลองดูนะคะ เอ๊ะคุณครูตุ๊กตาเลือกภาพอะไรมานะ จากนั้นเองค่ะเราจะได้ลักษณะ ของชิ้นงานประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็หยิบฟอง ฟองน้ำใช่แล้วค่ะเด็กๆคะฟองน้ำของเด็กๆสีอะไรนะ ของคุณครูตุ๊กตาสีอะไรคะทวนอีกครั้งหนึ่ง สีชมพูค่ะเดี๋ยวเราจะดูที่ส่วนที่เป็นสีเขียวนะคะขั้นตอนนี้ต้องให้คุณแม่นะคะหรือคุณพ่อช่วย ใช้มีดกรีดตรงนี้เพื่อเจาะรูเพื่อให้ไม้ไอศกรีมใส่เข้าไปได้ตรงนี้นะคะ ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ นี่นะคะ อ่าก็จะติดลงไปได้แล้วนะคะ เอ๊ะ ได้เป็นอะไรคะเด็กๆครั้งก่อนเด็กๆทำเรือจากรูปทรงสามเหลี่ยมใช่ไหมคะจากจานกระดาษแต่ว่าครั้งนี้ค่ะเราใช้ฟองน้ำ นะคะเราเรียนเรื่องรูปทรงสี่เหลี่ยมเอ๊ะเราเราเราลองนำเรือที่เราสร้าง ไปลอยน้ำกันดีไหมคะเด็กๆถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาอยู่ที่ไหนเอ่ย ที่ทะเลจำลองใช่ไหมคะมี พระอาทิตย์ส่งยิ้มให้เด็กๆด้วยค่ะเดี๋ยวเราจะเริ่มนะคะนำเรือของเรา ไปลอยกันดีไหม ทะเลจะลอยเลยคะเด็กๆค่ะ ปล่อยเรือของเด็กๆได้เลยนะคะ เรือของเราลอยด้วยใช่ไหมคะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะปล่อยเรืออีกลำหนึ่งค่ะ เรือฟองน้ำของเรา ว้าว ลอยไปคู่กับดวงอาทิตย์ที่ส่งยิ้มมาเลยค่ะ เด็กๆคะเด็กๆลองลอยเรือที่บ้านนะคะว่าเรือของเด็กๆลอยเหมือนของคุณครูไหมเอ่ย อย่าลืมถ่ายนะคะส่งคลิปวิดีโอก็ได้นะคะหรือว่าเป็นภาพถ่ายก็ได้นะคะ ภาพการเล่นกิจกรรมครั้งนี้ของเด็กๆนะคะ ส่งมาให้คุณครูตุ๊กตาได้ชื่นชม แสงดาวที่ข้ามสดใสที่ข้ามสดใสเห็นเรือใบ แล่นอยู่ในทะเล หาดทรายงามเห็นหาดทรายงามเห็น ดูสิดู ปลา ปลากุ้งหอยนานา อยู่ในท้องทะเล